มาวันนี้จะพามาดูตัวแบตโอเวอร์นะครับผม ราคา200กว่าบาท เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องมาวัดแรงดันดูนะครับผม ตัวแบต เป็นแบตแรงดันเท่าไหร่นะครับ เปิดฝาครอบแล้วดึงแบตออกมานะครับ ก็ข้างในแบตมีถ่านอยู่แค่5ก้อนเองนะครับผม ถ่านต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ เราจะถอดบอร์ดออกนะครับผม ก็ต้องใช้มือถือ มาถ่ายเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ ใช้กรรไกรตัดแผ่นนิกเกิลบริเวณจุด เชื่อมแบตนะครับผม การเรียงถ่านเราก็จะเรียงตามแบบเดิมของมันเลยนะครับขั้วบวกคู่กับขั้วบวกนะครับ ส่วนขั้วลบคู่กับขั้วลบนะครับ หลังจาก เราเรียงถ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่ม balance ถ่าน ครับการ balance ถ่านก็จ้ำขั้วเดียวกันเข้าหากันนะครับ เพื่อที่จะได้ถ่ายเทแรงดันถ้าบอร์ด BMS นะครับ จะจับแรงดันของตัวถ่าน หากแรงดันไม่เท่ากัน ตัวบอร์ดจะไม่สามารถจ่ายไฟออกต่อไป แล้วก็จะทำการ balance แบตนะครับ โดยใช้สายไฟนะครับ วิธีนี้ก็ ใช้แค่สายไฟแล้วก็หัวแรงบัดกรีนะครับ เชื่อมไปทุกขั้ว มีชุดหนึ่งก็จะให้เป็นขั้วบวก อีกชุดก็จะให้เป็นขั้วลบนะครับ พอทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นมิเตอร์จิ้มวัด ดูนะครับ ว่าตัวแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ถ่านแต่ละก้อนก็แรงดันเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 3.97 โวลต์นะครับ วงจรที่ขึ้นมาก็จะเป็นวงจรแบบผสมนะครับ การต่อเข้าบอร์ด แล้วก็การต่อของถ่านแต่ละก้อนใช้หัวแรงบัดกรีจุดต่อของแผ่นนิกเกิลนะครับผม พอเชื่อมบัดกรีเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้มิเตอร์ วัดแรงดันรวมของตัวแบตนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ โดยวัดแต่ละขั้วก็ปกตินะครับผม แรงดันรวมอยู่ที่ 19 โวลต์นะครับ บัดกรีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาต่อบอร์ดเข้ากับตัวขั้วแบตนะครับผม ก็ก่อนจะต่อก็ต้องดูรูปให้แน่ใจกันนะครับ เพื่อกันความผิดพลาดของตัวบอร์ด การเข้าสายผิดอาจทำให้บอร์ดเสียหายได้เลยนะครับ หลังจากประกอบบอร์ดเสร็จก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับผมว่า Input กับ Output ของบอร์ด แรงดันควรเท่ากันนะครับผม ก็พอประกอบบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เทปฉนวนนะครับ ปิดแปะบริเวณขั้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวเคสเลยครับ พอประกอบเสร็จแล้วเราก็เอาไปลองใช้งานลองชาร์จดูนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับผม สามารถใช้งานได้ครับ